ณจุดนี้เนี่ยประเทศบอบช้ำมาเยอะแล้ว นะครับในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าเราเป็น <coughs> เราอยากจะเสนอตัวว่า ในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ย พรรคเพื่อไทยมีนโยบาย ที่โดนใจประชาชนที่สุด ครอบคลุมทั่วถึงที่สุดไม่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าเป็นเรื่องของอิสรภาพเสรีในการที่จะทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ
ครับพรรคเพื่อไทยย้อนไปพลังประชาชนไทยรักไทยแต่ว่าในแง่หนึ่งมันก็มีข้อครหาใช่ไหมครับความโปร่งใสในการบริหารกิจการประเทศ ผลประโยชน์ทับซ้อนกับคนกลุ่มคนบางคนในรัฐบาลที่ถามว่าถอดบทเรียนยังไงเพื่อจะได้ถามต่อว่าแล้วคุณเศรษฐาจะระมัดระวังตัวหรือจะไม่ย้อนกลับไปซ้ำบทเรียนเดิมยังไงถ้าหากว่าเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณวราคิ ดว่า <coughs> ปัจจุบันนี้เนี่ย มีผลประโยชน์ทับซ้อนในรัฐบาลนี้ไหม มันก็มีนะ ผมไม่ได้บอกว่าในพรรค เพื่อไทยในอนาคตจะไม่มีแน่นอนเราไม่อยากให้มี นะครับเรื่องของทุนใหญ่ครอบงำธุรกิจทั้งหมดเนี่ยเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเป็นนโยบายใหญ่ของเราอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่เห็นด้วย กับเรื่องของ อะไรที่มันใกล้เคียงกับโมโนโพลี นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมากอยู่แล้ว นะครับการเวลาก็เปลี่ยนไปนะครับ คนที่จะมานำประเทศก็เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นคุณท่านชัยเกษมหรือเป็นคุณแพทองธารหรือเป็นกระผมเองก็ตามที
ก็ไม่เคยเป็นมาก่อน
ก็ไม่เคยเป็นมาก่อน นะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีการศึกษาประวัติศาสตร์มานะครับแล้วก็ ทุกคนก็มีความ ปรารถนาดีกับประเทศชาติเอาประชาชนเป็นหลัก
ครับพอมาอยู่พรรคนี้แน่นอนทางพรรคก็ต้องอธิบาย เช้ากลางวันเย็นคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้อง <laughs> แต่ในทางการเมืองยังไงเรา ก็เห็นแล้วก็มองเชื่อมโยงกันตลอดคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยแม้แต่ตอนยุคคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เคย หาเสียงด้วยซ้ำว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำใช่ไหมครับ
ครับ
พอครั้งนี้มาเป็นคุณเศรษฐาอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัว
ครับ
แต่จะพ้นเงาคุณทักษิณไปได้ยังไงเคยประเมินตัวเองไหมว่าถ้าเข้ามาแล้วจะต้อง รับฟังคำสั่งจะต้องทำตามที่คุณทักษิณชี้นิ้วบอก
พรรคเพื่อไทยเรายึดโยงประชาชนเป็นหลักนะครับผลประโยชน์ของประชาชนเป็นประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ เหตุผลที่ผมเข้าพรรคนี้ก็เพราะเหตุผลนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงตรงๆเนี่ยนโยบายหลักจริงๆแล้วเนี่ยมัน 70-80% เห็นด้วยอยู่แล้ว ไม่ต้องให้พี่หมอมิ้งมาครอบงำผมไม่ต้องให้พี่หมอสุรพงษ์หรือว่าพี่อ้วนมาครอบงำผม เราคิดตรงกันอยู่แล้วเพียงแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องมีการที่ต้องถกเถียงกันเป็นธรรมดา นะครับคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ใช้คำว่ามีความ นิยมสูงสุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย ท่านประสบความสำเร็จทั้งในวงการธุรกิจและในวงการการเมือง แล้วก็ประสบอุบัติเหตุทางด้านการเมืองไปนะครับท่านเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า นะครับ ไม่ต้องถูกครอบงำ เราเองเราก็รู้ว่าท่านพูดอะไรอยู่ ท่านคิดอะไรอยู่ท่านเจอใครบ้างอะไรยังไงท่านก็ถ่ายทอดมาท่านยังมีความเป็นห่วงประเทศไทยอยู่ นะครับก็พูดมานะครับถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดผมได้รับเกียรติอันสูงสุด นะครับแทนที่จะเป็นท่านชัยเกษมหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่มีใครครอบงำผมได้ครับนอกจากประชาชน นะครับผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ครับ
นะครับ
มองยังไงกับการที่คุณทักษิณอยากจะกลับบ้าน
อันนั้นผมก็เคารพนะครับเพราะในฐานะที่เป็นพ่อคนเหมือนกันเนี่ยผมก็เห็นใจ นะครับแต่ว่า ประเทศมีกฎหมาย นะครับท่านเองท่านเข้าใจ ว่ากฎหมายเนี่ยคืออะไรต้องทำอย่างไรถ้าจะกลับบ้าน นะครับผมก็มีความเห็นใจแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของท่าน
ถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันเริ่มมีข้อเรียกร้องอาจจะทางพรรคอาจจะกดดันผลักดันกฎหมายบางอย่างอะไรที่เกี่ยวข้องกับการหรืออำนวยความสะดวกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณทักษิณกลับบ้านเนี่ย คุณเศรษฐาถึงจังหวะนั้นจะต้องตัดสินใจยังไง
เป็นเรื่องของรัฐสภาแต่ผมมาถามผมถ้าเกิดจะมาก็ต้องมาตามทางกฎหมายถ้าเกิดไปยังไงก็ต้องกลับมาทางนั้น นะครับจะบอกกฎหมายพิเศษมาเพื่อคนคนเดียวกันผมไม่เห็นด้วย นะครับ
อันนี้ทางพรรคนี่เคลียร์กันยืนยันตรงกันทุกคนแล้วใช่ไหม เรื่องนิรโทษกรรมเรื่องอะไรที่จะไม่มี
ก็ ไม่มีนะครับพูดกันเรียบร้อยแล้วครับภายในพรรคพูดกันเรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องนี้ไม่มี
แสดงว่าก็ถอดบทเรียนกันตอนปี56กันพอสมควร
เข้าใจครับใช่ครับ
ว่าจะไม่ได้มีซ้ำรอยแบบนั้นอยากจะบอกอะไรกับใครก็ตามที่อาจจะกังวลการขึ้นมามีอำนาจของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะผู้มีอำนาจด้วยกันเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่อำนาจในทางการเมืองนะอาจจะอำนาจอย่างอื่น
ใช่ครับ อย่ากลัวเลยครับเรามาทำเพื่อประชาชนครับผมไม่ได้มาแข่งกับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้มาแข่งกับพรรคการเมืองอื่น เรามาแข่งกับความยากจนความไม่เสมอภาค ความไม่เท่าเทียมที่มันมีอยู่ อย่างล้นหลาม ในสังคมปัจจุบันนะครับมาช่วยกัน ให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขดีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่มีเหตุผลอื่นๆใดๆทั้งสิ้น นะครับ
ครับแต่ว่าก็เห็นอยู่นะมันก็จบด้วยรัฐประหาร49ครั้งหนึ่งรัฐประหาร57ครั้งหนึ่ง
ผมก็ต้องถามกลับไปว่าพี่น้องประชาชนนะ ยอมรับรัฐประหารหรือเปล่า นะครับจุดยืนพรรคเพื่อไทยคือเราไม่ยอมรับแน่นอน นะครับเราต้องการเป็น มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่สากลโลก ยอมรับ รัฐประหารเป็นอะไรที่ก็ดูสิ 8-9 ปีมาแล้วเราอยู่ตรงไหนหลังจากวันนั้นมา ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าพี่น้อง ประชาชนทุกคนเข้าใจถึงผลกระทบในทางลบอย่างร้ายแรง ของเรื่องการทำรัฐประหารจุดยืนของพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับเราไม่ยอมรับครับ
ภาพ
มีการทำรัฐประหารเขียนกฎขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์พรรคพวกเพื่อนพี่ เพื่อนฟ้องตัวเองเข้ามามันรับไม่ได้หรอกครับ
ครับ มีกังวล สักแบบฉุกคิดสักนิดหนึ่งไหมครับว่า ถ้าก้าวเข้ามาในทางการเมืองแล้วเนี่ยแล้วสมมุติว่ามันไปถึงตำแหน่งสูงสุดอย่างนายกรัฐมนตรีจริงๆเนี่ย ชีวิตอาจจะจบไม่สวยเหมือนกับคุณทักษิณเหมือนกับคุณยิ่งลักษณ์
ผมก็ยึดกับประชาชนเป็นหลักยึดกับหลักนิติธรรมเป็นหลักนะครับปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการ
เหมือนคุณสมัคร
นะครับฟังเสียงประชาชนฟังเสียงเสาหลักทั้งหลายที่ ค้ำประเทศนี้ นะครับอยู่เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า ผมสามารถ ถ้าได้รับการไว้วางใจผมจะสามารถพลิกฟื้นประเทศไทย ให้มีเวทียืน ในสากลโลกอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้อธิบายกันด้วยหลักกฎหมายหลักความถูกต้องเหมือนกับในอดีตนะคุณเศรษฐา
ก็ต้องถามประชาชนเขายอมรับหรือเปล่าว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่เคารพกฎหมายหรือเปล่าในการที่ไปทำอย่างนั้นที่มีการใช้กำลังมีการใช้ปืนมีการใช้รถถังออกมา ผมว่ามันหมดสมัยแล้ว
อืม
นะครับแต่เราก็พูดงี้กันมา
ใช่แล้วมันก็เกิดอีก
หลายสิบปีแล้วนะ ผมก็เข้าใจ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำแต่ละคนก็มีวิธีการบริหารจัดการปัญหาต่างกันไป ผมเองผมก็มีปัญหาวิธีการบริหารจัดการปัญหาต่างกันไปเหมือนกัน แต่ผมเข้าใจ ว่าทุกสถาบันเนี่ย รักชาติเหมือนกันทุกสถาบันรักประชาชนเหมือนกัน การพูดคุยการมีการสนทนา การที่เราได้มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็เอาประโยชน์ของประชาชนถ้าเกิดทุกคนเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถคุยกันรู้เรื่อง
ครับทำไมถึงไม่อยู่ทำธุรกิจหลายคนก็อาจจะมองโอ้ สบายจะตาย <laughs> จริงๆอาจจะไม่ต้องบริหารเองแล้วก็ได้นะ
ก็สบาย ก็สบายกายมีทรัพย์สินเงินทองพอประมาณลูกก็เรียนจบแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ สุขภาพก็ยังพอไหวประสบการณ์ก็สะสมมา30กว่าปีแล้ว นะครับ ก็อาจจะเห็นว่าผมมีความสุข ทางกายแต่ทางใจที่มันเห็นเรื่องของความ เหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมพี่น้องประชาชนอยู่ไม่เป็นสุขเนี่ย แล้วเราคิดว่าเรามีช่องทางในการที่จะ ช่วยเหลือเขาได้เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นการน่าเสียดายนะถ้าเราไม่ลองเสนอตัวมา ถ้าเกิดพี่น้องเห็นว่าเหมาะสมเห็นว่าเราสิ่งที่เรานำเสนอ สิ่งที่เราพูดคุย นะครับแล้วก็ปรัชญาในการที่เราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยโดนใจเขาเพื่อเป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง ถึงวันที่14ถ้าเกิดเห็นชอบ ก็ พร้อมที่จะเข้ามาถ้าเกิด ไม่ใช่ ก็ไปหา ที่ยืนใหม่ที่สามารถช่วยเหลือสังคมผลักดัน ความคิดของผมไปในรูปแบบต่างๆได้
อย่างน้อยก็ได้เข้ามาพยายาม
เข้ามาพยายามแล้วนะครับแต่ยืนยันว่ายอมรับในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
เสนอตัวแล้ว อืม
แล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด